คลิปนี้ครับเรามาต่อกันที่โปรเจกต์ GTO อยู่นะ ก็ห่างหายไปสักพักนึงเลยครับสำหรับGTO คันนี้ก็คือถ้าใครได้ดูคลิปก็จะรู้ว่าผมนั้นโดนรถชนมานะก็คือไทอัมผมนะโดนชนมาก็เลยต้อง พักโปรเจกต์ GTO สักครู่หนึ่งแล้วก็ไปทำไทอัมอยู่ประมาณเป็นเดือนเหมือนกันเนาะก็จริงๆครับผมได้ทำไปเรื่อยๆเหมือนกันนะแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่างานมันยุ่งไปหมดเลยก็ มันมีบางอย่างครับที่ทำไปแล้วอย่างครั้งที่แล้วถ้ารู้สึกถ้าจำไม่ผิดก็จะจบอยู่ที่เบาะใช่ไหมครับ ตอนนี้ เบาะเนี่ยผมยังไม่ได้บุฟองน้ำขึ้นมาเพียงแต่ว่า ผมได้ทำช่องใส่แบตไว้แล้วนะก็คืออันนี้จะเป็นงานสแตนเลสนะครับ นะ วันจะใส่แบตกับแบตที่พอดีบล็อกของมันเลยนะเป็นแบตตัวเล็กๆหน่อยหนึ่งก็จะอยู่ใน กลางตรงนี้เลย นี่นะครับแล้วก็จะมี ชุด rack อันนี้ล็อกไว้อยู่นะชุด rack ครับผมทำไว้แล้วนะก็เป็น rack ท้ายก็จริงๆนะครับส่งชุบอะไรเรียบร้อยแล้วครับก็จะกลายเป็น สีโครเมียมนะเพราะว่าเดี๋ยวเฟรมเนี่ยผมกะว่าจะทำเป็นสีขาวนะแล้วก็ได้ทำอะไรอีกชุดหน้าผม ทำมาแล้วครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ทำขาจับมันเลยก็จะเป็นหน้า flattrack เรียบๆไปอย่างนี้ นะ อยู่แนวนี้ ก็ตอนนี้นะโครงของเราเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำเรื่องสีแล้วครับ จริงๆมันก็จะเหลือ จุดยึดตรงนี้นะ ใส่กล่องเข้าไปแต่ว่ามันแค่เจาะเฉยๆแล้วตรงนี้ผมกะจะไม่ได้ทำสีนะเดี๋ยวไปปัดเงาแล้วเพราะว่ามันเป็นสแตนเลสนะ ก็คือเปลือยได้เลยเนาะแล้วก็ชุดแรกท้ายผมชุบมาแล้วครับ ทีนี้ก็จะเหลือแค่โครงแล้วก็น็อตไล่น็อตอะไรพวกนี้ครับแล้วทำสี ประมาณนั้นก็คือเริ่มเป็นงานเก็บรายละเอียดแล้วครับ ก็เดี๋ยว EP นี้ครับผมว่าจะไปทำสีถังเลยแล้วกันเนาะก็จากที่ผมได้พ่นรองพื้นไปแล้วก็เดี๋ยวจะมาขัดโป๊กันเลยครับ ไปกันเลย อันนี้คือถังมันครับผมได้ พ่นสีรองพื้นไว้แล้วเนาะก็จริงๆพ่นไว้นานแล้วครับถ้าที่เห็นจำได้นะก็คือพ่นไว้นานแล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะไปโป๊สีกันครับเดี๋ยวผมจะต้องมา ดัดแปลงถังอยู่สักนิดนึงครับก็คือตรงจุดนี้ครับจุดก๊อกน้ำมันมันนะ ก็คือว่าของ ท่อเนี่ยผมทำเสร็จแล้วแล้วก็มันเดินไปทางซ้ายทางซ้ายของรถแล้วมันจะใกล้ก๊อกน้ำมันครับซึ่งจะทำให้เราไม่สามารถทำหัวก๊อกที่เป็นบิดๆตรงใต้ถังได้เลยนะผมจะต้องตัดตรงนี้ครับทิ้งแล้วก็ใส่เป็นหัวอย่างเงี้ยครับโยงมาหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวจะไปทำวาล์วก๊อกเนี่ยอีกจุดหนึ่งนั่นเอง ก็คือถังเนี่ยเราจะไม่มีวาล์วติดที่ถังครับเราจะเป็นจุดนี้ติดเข้าไปเดี๋ยวต้องตัดนี้ให้สั้นหน่อยนึงแล้วก็เชื่อมติดเข้าไปครับแล้วหลบน้ำมันมันหน่อยนึงเพื่อที่ว่า ไม่ให้ก๊อกเนี่ยครับมันใกล้กับท่อเกินไปนะไม่งั้นท่อมันร้อนแล้วถ้าเกิดน้ำมันมันรั่วขึ้นมาเนี่ยครับก็มีโอกาสที่ไฟลุกได้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะปาดตรงนี้ครับนิดนึงครับ เอากุญแจขันอัดเข้าไปเลยครับ ก็อันนี้มันเป็นท่อสแตนเลสนะไม่ใช่ทองแดงถ้าเป็นทองแดงถ้าเป็นทองเหลืองนะครับมันจะไม่สามารถเชื่อมติดกับเหล็กได้นะแต่นี่เป็นสแตนเลสครับ ก็ไม่มีปัญหาครับเชื่อมกันได้เลย ก็เดี๋ยวผมจะเชื่อมเนี่ยครับอัดร่องเข้าไปตรงนี้เลย โอเคครับก็คือผมเชื่อมเนี่ยนะติดกันแล้วนะครับติดกันหมดเลยเนาะก็จะเป็นการเชื่อมท่อตรงนี้ครับติดกับ ท่อน้ำมันเดิมของมันนะก็พยายามเชื่อมอย่าให้มันมีรูจุดมีอะไรนะครับตอนนี้ผมว่าจริงๆมันไม่น่าจะไอ้นี่อยู่แล้วอะเพราะว่าข้างในมันมีหลายชั้นครับมันไม่น่าจะทะลุออกมาอยู่แล้ว หมายถึงน้ำมันรั่วนะก็น่าจะเรียบร้อยครับไม่ต้องไปเช็คอะไร โอเคครับก็ ตอนนี้นะผม ขัด ไว้หมดแล้วครับไอ้ที่เชื่อมก็คือเดี๋ยวเราค่อยมาพ่นทับอีกทีนะก็เดี๋ยวเราจะมาโป๊สีกันครับผมก็จะใช้สีโป๊นะจริงๆสีโป๊เนี่ยมันมีหลายเกรดมากครับมันมีหลายชนิดดีกว่าก็แล้วแต่ครับว่าเลือกให้ชนิดที่มันเหมาะสมแล้วกันแต่ในที่เนี้ย ผมใช้สีโป๊ที่เป็นสีโป๊แบบสำหรับอุดนะเป็นสีโป๊พลาสติกก็คือ จริงๆสีโป๊ชนิดนี้เนี่ยครับเขาจะไว้อุดรูพวกรูบุ๋มรอยบุ๋มรอยบุบอะไรพวกนี้นะเขาจะใช้สีนี้อุดเพราะว่าไอ้สีโป๊นี่ครับพอมันแห้งแล้วมันจะแข็งเร็วมากด้วยเขาจะไม่นิยมเอามาโป๊รอยผิวอะไรพวกนี้ครับเพราะว่ามันแข็งเร็วพอแข็งเร็วเนี่ย เรียกว่ายังไม่ทันจัดทรงเสร็จเท่าไหร่เลยมันก็แข็งแล้วนะ เขาก็เลยจะไม่ค่อยใช้แต่ว่าผมมีกระปุกนี้อยู่ครับก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวใช้สีโป๊นี้ไปเลยครับถังอ่ะผมล้างแล้วเรียบร้อยขัดแล้วเรียบร้อยครับทีนี้ผมจะเอากระดาษทรายลงไว้หน่อยนึงจะเป็นเบอร์ที่ค่อนข้างหยาบหน่อยเพื่อที่ว่ามันจะได้ลงแล้วเป็นเส้นเนาะพอมันเป็นเส้นสีโป๊มันจะเกาะได้แน่นขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะก่อนที่จะโป๊สีเนี่ยก็ต้องลงรองพื้นก่อน แล้วพอโป๊เสร็จแล้วก็ต้องรองพื้นอีกรอบ ตักสีโป๊ขึ้นมา ตอนนี้ผมว่าน่าว่าคิดว่านะน่าจะโป๊เกือบทั้งถังเลยเพราะว่าถังนี้มันเป็นถังที่เชื่อมประกอบขึ้นมาแล้วไม่ค่อยเนียนครับ เยอะไปปะเนี่ย อ้าว ไม่ได้ใช้นานครับ มันต้องใช้สี2ตัวนะมาผสมกัน ก็ผมจะไม่ได้พยายามผสมตัวเร่งให้มันเยอะเท่าไหร่เนาะก็จะผสมแค่ประมาณนึงเพราะว่าไอสีโป๊ชนิดนี้ครับมันแข็งเร็วมากนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่คนมันเนี่ยไม่นวดมันบ่อยๆเนี่ยครับแป๊บเดียวเลยนะแข็ง โอเคครับ ใช้ได้แล้ว ผมจะปาดใหญ่ๆลงไปเลยทีเดียว ให้รู้เรื่องไปเลย โอเคครับ เริ่มแห้งแล้วครับไม่ทันไรนะก็เริ่มแข็งละ เราต้องโป๊อย่างเงี้ยครับวนไปเรื่อยๆจนมันเต็มอ่ะเราก็ขัด เราก็โป๊แล้วก็ขัดอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆครับ โอเคครับตอนนี้ผมโป๊เสร็จแล้วนะครับรอบหนึ่งเป็นรอบแรกนะก็ตอนนี้นะผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วครับสีโป๊ก็น่าจะเริ่มแห้งได้หน่อยหนึ่งแล้วนะ คือสีโป๊ชนิดนี้ครับมันค่อนข้างจะแห้งไวนะยิ่งถ้าผสมตัวเร่งเนี้ยเยอะๆเนี่ยโคตรไวเลย5 นาทีก็เรียกว่าแห้งแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะขัดมันนะครับด้วยเครื่องขัดอย่างนี้เลยเพราะว่าถ้าขัดมือเนี่ยมันเหนื่อยมากนะ โป๊แล้วก็ขัดไปแล้วนะครับรอบแรกนะครับก็ทีเนี้ยครับ เราก็ต้องมาดูกันต่อว่าไอ้รอบแรกที่เราโป๊ไปเนี่ยครับมันเนียนแล้วหรือยังนะตอนนี้ผมก็ ยังใช้ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะต้องโป๊อีกรอบนึงแล้วก็มาขัดอีกรอบนึงเราอาจจะต้องทำแบบนี้ครับวนไปประมาณสัก 2-3 รอบเนาะถ้าโป๊รอบเดียวมันอาจจะไม่เนียนนะ ก็อยู่ที่รอยแผลครับเพราะว่าถังใบนี้จริงๆเนี่ย ถังใบนี้มันเป็นถังที่ค่อนข้างจะ ไม่เนียนเลยเท่าไหร่เลยนะเพราะไม่เป็นถังงานก๊อปอะไรพวกนี้นะมันก็จะแบบมีรอยเชื่อมรอยประกบอะไรที่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ก็มันจะต้องโปเยอะหน่อยครับก็ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องลงอีกรอบหนึ่งนะ ขัดไปแล้วรอบนึงแต่ก็ต้องลงอีกรอบและเผลอๆอาจจะต้องลงอีกรอบด้วยซ้ำ
คือเราจะโป๊แล้วก็ขัดแล้วก็พ่นรองพื้นเช็คดูว่าได้หรือยังนะถ้าไม่ได้ก็คือโป๊เพิ่มครับพ่นรองพื้นวนมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนมันเนียน ซึ่งตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้ครับผมโป๊วนอยู่ประมาณ3รอบนะก็คือค่อยๆทำจนเวลาผ่านมาเป็นหลายเดือนเลยครับ ไม่ใช่อะไรนะครับคือมันไม่ว่างเลยจริงๆสุดท้ายหาเวลาได้มาพ่นสีจริงสักทีครับซึ่งก็คือสีที่เหลือจากงานบูเลตครั้งก่อนนู่นเลยนะส่วนวิธีพ่นสีครับเราจะต้องเก็บรองพื้นให้หมดก่อนนะแล้วก็ขัดกระดาษทรายเบอร์ 300-400 ครับให้มันเป็นเสี้ยนหน่อยๆ จากนั้นก็พ่นได้เลยโดยจะพ่นบางๆก่อน1รอบนะปิดไม่หมดไม่เป็นไรเว้นไว้ 5-10 นาทีก็มาพ่นอีกรอบไอ้เทคนิคตรงนี้ครับมันก็แล้วแต่คนเลยนะครับว่า จะพ่นยังไงนะ แต่ผมจะพ่นสีแค่ 2-3 รอบเท่านั้นนะก็คือมันจะไม่หนามากนะแต่ต้องปิดให้หมด แต่เมื่อพ่นรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยครับถ้างานดีเลยไม่มีฝุ่นเลยเนี่ยคือดีเยี่ยมเลยอะเราจะพ่นแลกเกอร์ทับต่อได้เลยครับ ซึ่งแลกเกอร์เนี่ยมันจะไปผสานกับเนื้อสีครับมันจะติดจนทนเลยทีเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีด่างมีฝุ่นมีละอองสีอะไรพวกนี้ผมจะเว้นไว้สักชั่วโมงหนึ่งให้ผิวสีมันแห้งหน่อยนะแล้วก็จะหาผ้าอะไรมาปัดฝุ่นละอองออกแล้วถึงพ่นแลกเกอร์ทับ ส่วนการพ่นแลกเกอร์ครับเราก็จะพ่นเหมือนสีเลยครับแต่ว่าเราจะพ่นหนากว่าสีอยู่นะก็คืออาจจะพ่นประมาณ 2-3 รอบอะไรเนี้ยแต่ว่าเว้นระหว่างรอบนานขึ้นครับก็คือ 10-15 นาที จากนั้นเนี่ยถ้าเราพ่นเสร็จแล้วก็รอยาวๆไปเลยครับ3วันนะกว่าผิวมันจะแห้งนะครับ สุดท้ายนี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะก็คลิป GTO เนี้ยผมว่าจะมีมาเรื่อยๆเลยครับจนเสร็จเลยสัญญาครับคือถ้าผมว่างเดี๋ยวผมทำแน่นอนนะเพราะมันเป็นรถของผมแต่ถ้าช่วงไหนเนี่ยมันมีงานเข้ามามากอย่างเช่นช่วงเนี้ยก็คือต้องพักไว้ก่อนนะครับ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะไปทำอะไรนั้นก็รอลุ้นกันยาวๆได้เลย